มจคแม่เจดีย์วิทยาคม ต่างอุดมศาสตร์วิชาน่าเชื่อถือ
โรงเรียนแม่เจดีย์วิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงราย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสามเก้า หมู่ หก ตำบลแม่เจดีย์ อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย มีพื้นที่ สี่สิบสาม ไร่ หนึ่ง งาน สามสิบสอง ตารางวา จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โครงสร้างหลักสูตรระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จำแนกเป็น แผนการเรียนวิทยาศาสตร์สุขภาพและสาธารณสุข แผนการเรียนวิศวกรรมสถาปัตยกรรมและเทคโนโลยี แผนการเรียนภาษาอังกฤษเพื่อการศึกษาต่อและธุรกิจ แผนการเรียนภาษาจีนเพื่อการศึกษาต่อและธุรกิจ แผนการเรียนกีฬาและเตรียมนายสิบจ่าอากาศพลตำรวจ แผนการเรียนนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์การปกครอง แผนการเรียนห้องเรียนอาชีพสาขาช่างยนต์แบบ Academic Credit Bank ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยหกสิบสาม คน บุคลากรสายงานบริหารจำนวน สอง คน ครูผู้สอนจำนวน สามสิบหก คน บุคลากรอื่นจำนวน สิบสอง คน สีประจำโรงเรียน สีบานเย็น สีเหลือง ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นสนมังกร พระพุทธรูปประจำโรงเรียน พระพุทธลีลามหาสันติชัยมงคล ปรัชญาประจำโรงเรียน ปัญญานรานังรัตนัง ปัญญาเป็นรัตนะของนรชน อัตลักษณ์ โรงเรียนน่าอยู่ครูดี นักเรียนมีคุณภาพ ภาคีเครือข่ายเข้มแข็ง เอกลักษณ์ของโรงเรียนแม่เจดีย์วิทยาคม สืบสานภูมิปัญญาเวียงกาหลง วิสัยทัศน์ โรงเรียนแม่เจดีย์วิทยาคม เป็นโรงเรียนของชุมชน ที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีคุณธรรม ใช้เทคโนโลยีอย่างรู้เท่าทัน มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง ภายใต้การบริหารจัดการอย่างเป็นระบบตามหลักธรรมาภิบาล โครงสร้างการบริหาร นายธีรศักดิ์โนชัย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นายเฉลิมฤทธิ์ชูศรี ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา นายกิตพงศ์นิตยารส ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ครูอารี อภัยสุรสิทธิ์ ดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการ ครูสอนชัยกาวิตะ ดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มบริหารกิจการนักเรียน ครูเมธาวีจันตวงศ์ ดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล ครูชยาพรกาวิตะ ดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มบริหารงบประมาณ ครูนุวัฒน์ ทจันทร์ ดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มบริหารทั่วไป และครูปิ่นแก้วยานจิต ดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มอำนวยการ เกียรติภูมิแห่งความภาคภูมิใจ โรงเรียนได้รับรางวัลพระราชทานระดับมัธยมศึกษาขนาดกลาง รางวัลโรงเรียนดีสี่ตำบลต้นแบบ รางวัลเหรียญทองด้านหลักสูตรผลงานนวัตกรรมระดับประเทศ หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม รางวัลสถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รางวัล โอ เบค คิว เอ รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน Office of the Basic Education Commission Quality Award รางวัลดีเด่นการนำเสนอผลงานของโรงเรียน เวทีศักยภาพโรงเรียนมาตรฐานสากล ระดับชาติ World Class Standard School Symposium รางวัลสวนสวยภูมิทัศน์สดใส ปลอดภัยไร้มลพิษ ผลงานและรางวัลเชิดชูเกียรติ ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนแม่เจดีย์วิทยาคม ได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนแม่เจดีย์วิทยาคม ได้รับเกียรติบัตรมีผลการประเมินการปฏิบัติงานด้านการเงิน การบัญชี อยู่ในระดับดีมาก มอบโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงราย ในการประกวดสื่อสร้างสรรค์คลิปสั้น โรงเรียนคุณภาพพิเศษแห่งสพมเชียงราย เอส พี เอ็ม ซี อาร์ Special ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนแม่เจดีย์วิทยาคม ได้รับรางวัลดังนี้ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง คลิปสั้นความโดดเด่นด้านการน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ได้รับรางวัลชมเชย คลิปสั้นความโดดเด่นด้านภาษา และได้รับรางวัลชมเชย คลิปสั้นความโดดเด่นด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นักเรียนได้รับรางวัลการแข่งขันการเขียนเรียงความเฉลิมพระเกียรติ ร้อยถ้อยคำร้อยความทรงจำจากดวงใจ เจ็ดทศวรรษทะครองธรรม ทะครองไทย พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษามีรายชื่อดังต่อไปนี้ นางสาวจิงอู้ภูดอย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ประเภทมัธยมศึกษา นายภูมิรพีชนะ ได้รับรางวัลชมเชย ประเภทมัธยมศึกษา นางสาวกัญญาณัฐกันทวงศ์ ได้รับรางวัลชมเชย ประเภทมัธยมศึกษา นักเรียนได้รับรางวัลการแข่งขันกีฬากลุ่มโรงเรียนมัธยมศึกษาเวียงกาหลงเกม สองพันยี่สิบสาม ที่ได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนป่าแดดวิทยาคม อำเภอป่าแดด จังหวัดเชียงราย โดยมีนักเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศและรองชนะเลิศประเภทกีฬาจำนวน สี่ รายการ และประเภทกีฬาจำนวน แปด รายการ นักเรียนได้รับรางวัลการแข่งขันโครงการประกวด แข่งขันทักษะภาษาวัฒนธรรมจีน และวิชาชีพ ประเทศไทยครั้งที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิมากกว่า สี่สิบหก ท่าน จากสถาบันการศึกษาชั้นนำของไทยและจีน โรงเรียนแม่เจดีย์วิทยาคมได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลชมเชยอันดับที่หนึ่ง การประกวดแข่งขันร้องและเต้นประกอบเพลงจีน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้แก่ นางสาวณัฐนิช ศรีหาภาค นางสาวกรณิกาแสนคำ เด็กหญิงธนพรแก้วเมืองใจ เด็กหญิงอภิชยาพรหมเสน และเด็กหญิงอารยาอุตมา รางวัลชมเชยอันดับที่หนึ่ง การประกวดแข่งขันภาคภาพยนตร์ภาษาจีน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากผู้เข้าแข่งขันกว่า ห้าสิบ ทีมทั่วประเทศ ได้แก่ นายธนันนัทกันตุน นายรัตนเวียงวันพจน์ นายชนาทิตสุไลยะ นางสาวธิดาพีรกุล นางสาวธนภัสสรมณีเชษฐา และนางสาวกัญจนาแซ่ลี โรงเรียนแม่เจดีย์วิทยาคม มีนักเรียนแผนการเรียนภาษาอังกฤษภาษาจีน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับทุนการศึกษาจากประเทศจีนแบบเต็มจำนวน ระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยเฉิงตู และมหาวิทยาลัยครูฮาบิน สาธารณรัฐประชาชนจีน จำนวน ห้า คน ได้แก่นางสาวเขมิกาวงศ์นภาไพศาล นางสาวปรารถนาแสนตัน นางสาวณัชชาเมอแล นางสาวบุษกรวิรัศริญาติ และนางสาวพลอยไพลินขุนศรี ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ได้รับคัดเลือกเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยต่างๆ ดังนี้ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จำนวน ยี่สิบสาม คน มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจำนวน ห้า คน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนจำนวน หนึ่ง คน มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒจำนวน หนึ่ง คน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีจำนวน หนึ่ง คน มหาวิทยาลัยนเรศวรจำนวน สาม คน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงใหม่จำนวน ห้า คน มหาวิทยาลัยแม่โจ้จำนวน สิบสอง คน มหาวิทยาลัยพะเยาจำนวน สิบเอ็ด คน มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่จำนวน เจ็ด คน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์จำนวน สอง คน วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่จำนวน สอง คน และมหาวิทยาลัยสวนดุสิตจำนวน หนึ่ง คน รวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบสี่ คน
คือสถาบันอันมีค่า
พวกเราเหล่าลูกบ้านเย็นเหลือง น้ำประเทืองข้าจรไกลใฝ่ฝันหา